บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเว ที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อแม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝัน เป็นจริง อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้สิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ศรีสะเกษสร้างบ้านนายชาแนลที่ให้ นะกำลังใจหนุนเสริมให้สมปองมีเดีย ได้มีโอกาสมารีวิวบ้านสวยๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม บรรยากาศก็ถือว่าโอเคครับนะมื้อนี้ใส่ได้เลยครับ เป็นช่างเชี่ยวชาญเฉพาะทางของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับผม คราวที่แล้วผมบอกไปแล้วครับ มีคนนอนเป็นลอยๆนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันใหญ่อีหลีครับ ลองมานอนเรียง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 กันเบิ่งนี่ได้อีหลีเลยครับผมพี่น้องเลย นายช่างนะครับผมก็ได้ไปเว้าพูดคุยกันแล้ว ก็บ่เป็นคนไก่คนใกล้หรือว่าคนเขมรนะครับ <laughs> เป็นคนบ้านกันเองนี่แหละครับผม ผมไปคุยแล้วครับผม อยู่แถวแถวที่ผมอยู่เนี่ยครับผม กันเองบอกไปยิ้มไปทำงานไปพอดีเพิ่นคือคือตรงนี้นะครับผม คือเพิ่นบ่ค่อยเว้าเด้ครับ เวลาไปเฮ็ดงานนี่เพิ่นมีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดครับ <laughs> ข้อเสียหาบ่ได้ครับผม กำลังหาอยู่หาบ่ได้เลยครับเฮ็ดงานแล้วเพิ่นตั้งใจหลายครับผม นี่ครับห้องโถงขนาดใหญ่ให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยครับ เป็นมุมกว้าง นะครับ มุมมุมกว้าง อันนี้ห้องแม่น้อยเพิ่นนะครับ ห้องอเนกประสงค์ นะครับ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆหาบ้านนี่แหละครับ สูงแห้งครับผม ข้างบนก็เรียบร้อยแล้ว นี่มีหมดผู้ตรวจงานครับผม <laughs> ให้ดู ตรวจงานทั้งข้างล่างข้างบนเลยครับ นะครับ แต่ก่อนก็เฮาผมนะครับ ตอนนี้บ่บ่เฮาเลยครับ เพราะว่าผม ไปเยี่ยมบ่อยขึ้นดูขึ้นนะครับ ช่วงวันหยุดก็จะไปตลอดครับผมช่วงนี้หาเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ไปมวนไปเบิ่งความก้าวหน้าของบ้านน้องเพิ่นดีใจในเพิ่นหลายๆนะครับ นะครับบัวด้านหลังก็งามอีหลีครับพี่น้องครับ อันนี้ด้านหลังบ้านเพิ่น นะครับ ตอนนี้ฉาบข้างบนนะครับ มีการจัดแนวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสิเป็นการคัดได้บัดนี้ นะครับ ตกแต่งได้สวยงาม นะครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับ พอดีผมเข้ามาทั้ง หลังบ้านเพิ่นนะครับ ก็มาบ่ให้ สร้างเพิ่นตกใจครับ <laughs> บ่รบกวนเพิ่น ทางเขาครับตอนนี้ครับทางเขาก็ นะครับกำลังฉาบนะร่องรอยอยู่ นะครับนั่นนี่ก็สิพาไป เอฟ ซี ไปเบิ่งข้างบนว่าเป็นไงแน่ สองห้องใหญ่เลยครับนะสองห้องใหญ่แต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว นะครับตอนนี้เป็นอยู่ทาง ถ้าเข้าขึ้นไปทางขวามือนะครับอยู่ด้านหลังของบ้านนะครับทิศตะวันตก วิวชมพระอาทิตย์ตกนะครับตรงนี้นะครับข้างบนก็เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับเพิ่นยิงเรียบร้อยแล้วครับยิงสีหลอกสีลายเรียบร้อยแล้ว ฝ้าเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เพิ่นกำลังฉาบหล่องลอยอยู่ ส่วนห้องน้ำครับตรงนี้กับข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝ้าข้างบนนี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่คัดนะครับผมคัดทาสีต่างๆที่บัดนะครับระบบไฟเพิ่นก็ทอว่างทอเรียบร้อยแล้ว นะครับก็มีการกระบอกกระเบื้องฉาบเล็กๆน้อยๆที่นี่นะครับ ไปใกล้แล้วครับตอนนี้ ดูรูปทรงอ่ะสวยงามขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันงามอยู่แล้วนะนะครับทำเลเหมาะนะครับเหมาะอีหลี นะครับอยู่กับ ธรรมชาตินี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับชีวิตมนุษย์เฮานะครับ อันนี้ก็ ต่อไปนะครับ ก็จะพา เอฟ ซี นะครับไปเบิ่งความสวยงามอีก นะ ด้านหน้าของของบ้านนะครับข้างบนนี่ฮะด้านหน้านี่ครับ มีระเบียงเบิ่งพระอาทิตย์ ขึ้นนะครับ ข้างบนฝ้าเพิ่นก็โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม มือสองมือที่แล้วยังขึ้นบ่ได้เลยครับเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นตี นะครับใหม่บ่ให้ขึ้นก็คือเพิ่นสิปีนขึ้นข้างบนครับมันก็เลยบ่มีหม่องย่างนะครับ เดี๋ยวจะเกะกะเพิ่น ตรงระเบียงก็นะครับ วางระบบตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ห้องข้างหน้านะครับห้องใหญ่มีห้องน้ำในตัวกันครับ นะครับข้างบนนี่ครับฝ้า นะครับ ช่างเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะมีการคัดเงาต่างๆนะครับให้เรียบให้เนียบ นะครับ ช่อง ระหว่างนะครับข้างหน้าบ้านนะครับทางขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันเป็นข้างบนนี่จะเป็นหน้าต่างบ้านใหญ่เลยครับผมเป็นกระจกใหญ่เลยครับตรงนี้เห็นไหมครับ นะ แสงเข้าได้รอบทิศเลยครับ จะมีไฟใส่ ข้างบนนี่เพิ่นก็โอเคแล้วครับนี่เพิ่นก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ อ่าเหลือแต่ตกแต่งนิดหน่อยครับผม มือสองมือก็สิไปไกลแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ห้องครัวครับลงมาห้องครัวนี่ไม่มีมีบันไดเรียบร้อยเลยครับผม <laughs> ขึ้นลง นะสะดวกสบายสูงโล่งโปร่งสบาย นี่สร้างเพิ่นกับบนครับเพิ่นบน เพิ่นบนเรื่องหยังผมบอกครับเพิ่นบ่ถือหวยเพิ่นว่า <laughs> อาจจะมาถือหวยบ้านน้องนี่แหละนะเดี๋ยวจัดเต็มเดี๋ยวจัดเต็ม นะครับเฮ็ดงานแบบมีความสุขนะครับสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส มีอะไรก็พูดคุยกันได้สบายครับผมกันเองอีหลีครับผม ข้างล่างนี่ นะอาจจะบ่เห็นร่องรอยแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราเก็บรายละเอียดได้ดีดีครับผมเฮ็ดไปยิ้มไปหัวเราะไปนะครับนี่แต่คนอารมณ์ดีๆเนาะยังว่าฝีมือก็สุดยอดอารมณ์ก็ดีแห้งครับพี่น้องเอ้ยนะครับอันนี้คือดูมุมยาวเฮานะครับข้างหน้านะครับเห็นว่ามุนแอลมุนแอลใส่เสื้อเหลืองเดินมาแล้วครับผมมุนแอลอันนั้นคือลงรถนะครับเพิ่นก็มาตรวจงานเบิ่งงานนะครับเฮานะครับให้กำลังใจดีแห้งครับมุนแอลก็ได้ให้คำแนะนำต่างๆนะครับสมปองกับมีเดียน้องใหม่ครับน้องใหม่ <laughs> ไม่เป็นน้องใหม่ดอกเฮ็ดมาโดนแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ <laughs> อยู่เบื้องหลังครับเฮ็ดอยู่เบื้องหลังของศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นครับเพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าเออเปิดตัวมวลๆในกันแน่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแน่เพราะว่าข้อมูลนะ เอฟ ซี ของแต่ละช่องแต่ละคนมันก็แตกต่างกันนะครับทั้ง เอฟ ซี สมปองมีเดียเพิ่นบอกว่าให้ไปรีวิวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมาให้เบิ่งแน่นะครับเพิ่นอยากเห็นอยากรู้ความคืบหน้าเพิ่นว่า <laughs> มื้อใดบ่ได้มาเพิ่นก็จมเพิ่นอยากเห็นอยากติดตามความคืบหน้าเพิ่นว่าก็เลยต้องมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับลงรถนะครับข้างบนเพิ่นก็นะครับฉาบเรียบร้อยแล้วล่ะครับคืบหน้าไปหลายแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆนะครับทีมงานหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนายชาแนลแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่คอยหนุนเสริมเติมแต่งนะครับให้กำลังใจสมปองมีเดียนะได้มาขยายผลเป็นกระบอกเสียงเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆคนหนึ่งนำเสนอคุณงามความดีความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งมากด้วยความสามารถให้ชาวโลกนะครับหรือว่า เอฟ ซี หลายๆกลุ่มได้รับชมรับฟังกันนะครับผมนะโดยน้ำพักน้ำแรงของน้องอีหลีเลยครับผมสุดยอดอีหลีครับอายุกันน้อยๆแต่ว่าสามารถนะครับใจใหญ่กว่าตับครับสามารถเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นะครับกว่าจะได้มากขนาดนี้แล้วมันมันบ่แม่นคนธรรมดาหรอกครับเขาเอิ้นว่า <laughs> คนเทวดาครับพี่น้องเพิ่นก็ไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีคอยหนุนเสริมไปอีกเฮงไปกันใหญ่ครับทั้งพรสวรรค์พรแสวงบวกกันนี่นี่แหละครับผลงานเชิงประจักษ์เลยความกดดันก็ไปตกอยู่กับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องเอ้ยทีนี้เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าเพิ่นจ่ายค่าบ้านต่างๆเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วครับศรีสะเกษสร้างบ้านยังสร้างบ่เสร็จเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้กลับตาลปัตรแล้วครับลูกนี้คือศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเฒ่าแก่สร้างตอนนี้ <laughs> สุดยอดเพิ่นอีหลีครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับผมก็จะมีเวลาก็มาทำเรื่อยๆครับก็ขอฝากช่องสมปองมีเดียสมปองรีวิวบ้านด้วยนะครับเหตุผลที่ผมทำสองช่องก็เพราะว่ามีมือไม่ดีครับแฮกช่องผมไปนะครับผมก็เลยมาเริ่มใหม่อีกครับก็เลยก็เลยลองเปิดสองช่องดูนะครับก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมกอดด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ